อุบลราชธานี เมืองนักปราชญ์ ราชธานีแห่งเดียวในสยาม เทศบาลนครอุบลราชธานีเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ เป็นศูนย์กลางของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่ตั้งของส่วนราชการ สนามบิน วัด สถานที่ท่องเที่ยว แหล่งรวมของฝาก รวมถึงเป็นสถานที่จัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ โด่งดังไปทั่วโลก เทศบาลนครอุบลราชธานี โดยการนำของนางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี และคณะผู้บริหารเทศบาลนครอุบลราชธานี มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการพัฒนา ขับเคลื่อน สร้างความก้าวหน้าให้กับท้องถิ่น การแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี เพื่อใช้เป็นหลักในการบริหารเทศบาลนครอุบลราชธานี ตอบสนองการบริการสาธารณะอย่างทั่วถึง ครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นที่ตั้ง เทศบาลนครอุบลราชธานีมีพื้นที่ 29.04 ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็น 106 ชุมชน โดยตั้งงบประมาณในการบริหารจัดการ รายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จำนวน 780 ล้านบาท มีโครงสร้างส่วนราชการที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการพัฒนาขับเคลื่อน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล ประกอบด้วย สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาล รับแจ้งเกิด แจ้งตาย ย้ายที่อยู่ งานบัตรประจำตัวประชาชน รวดเร็ว ถูกต้อง และเต็มใจบริการ ฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยว บริการให้คำแนะนำส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี บริการนักท่องเที่ยวถนนคนเดิน และจัดตั้งกองอำนวยการร่วมบริการนักท่องเที่ยวในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี ฝ่ายรักษาความสงบ เทศกิจ จัดระเบียบรักษาความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในที่สาธารณะ อาทิ เทศกิจอาสาจราจร เทศกิจสายตรวจชุมชน ติดตั้งกล้องวงจรปิด ในพื้นที่สาธารณะแหล่งชุมชน จุดเสี่ยงต่างๆ ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในด้านดูแลความปลอดภัยชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน ณ ปัจจุบันมีกล้อง CCTV ทั้งหมด 402 ตัว เสาแจ้งเหตุฉุกเฉิน 10 จุด กล้องตรวจจับระดับน้ำ 1 จุด กล้องตรวจจับทะเบียน 5 จุด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรับระงับเหตุเพลิงไหม้ เหตุสาธารณภัย ตลอด 24 ชั่วโมง บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จากเหตุสาธารณภัยต่างๆ และบริหารจัดการเหตุสาธารณภัย ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และได้จัดตั้งศูนย์อาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือน อปพร.เทศบาลนครอุบลราชธานี ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดองค์กรปกครองท้องถิ่นดีเด่น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับประเทศประจำปีพุทธศักราช 2567 ฝ่ายนิติการ ทำหน้าที่ตราเทศบัญญัติ การให้ความรู้ด้านกฎหมายกับชุมชน สำนักคลัง ส่วนบริหารงานคลัง ดูแลด้านพัสดุและทรัพย์สินการเงินและบัญชีของเทศบาลนครอุบลราชธานี สถิติการคลัง และบริการการจดทะเบียนพาณิชย์ ซึ่งเป็นการประกอบกิจการค้าอันเป็นพาณิชย์ตามกระทรวงพาณิชย์กำหนด ส่วนพัฒนารายได้ ดูแลการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้าย จัดเก็บรายได้ และจัดหาประโยชน์จากทรัพย์สินของเทศบาล สำนักช่าง มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบให้บริการด้านการควบคุมการก่อสร้างอาคาร ผังเมือง การสำรวจ ออกแบบ และปรับปรุงภูมิทัศน์เมือง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ประเภทสาธารณูปโภค สาธารณูปการ อาทิ การติดตั้งบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะ ระบบไฟจราจร ปรับปรุงถนนผิวจราจร และวางแผนระบบระบายป้องกันน้ำท่วมขังให้มีประสิทธิภาพ การดูแลรักษาพัฒนาสวนสาธารณะทั้ง 4 แห่ง ในเขตเทศบาล เพื่อความสะดวกสบายกับชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน สำนักการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนแผนการเรียนรู้แบบบูรณาการ และบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยมีเป้าหมายสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้กับนักเรียนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นอย่างแท้จริง สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลจำนวน 5 แห่ง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 3 แห่ง จัดการเรียนการสอนให้กับเด็กเล็กอายุตั้งแต่ 2-5 ขวบ ในปีการศึกษา 2567 มีการเปิดห้องเรียนสู่ความเป็นเลิศ AP Advanced Program ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนเทศบาล 2 หนองบัว สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานี ได้สร้างผลงานสร้างชื่อเสียง โดดเด่น ทั้งด้านวิชาการ เทคโนโลยีและด้านกีฬาอย่างต่อเนื่อง การแข่งขันกีฬาสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานี นครอุบลเกม เสริมสร้างความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ส่งเสริมให้นักเรียนรักการเล่นกีฬาและการออกกำลังกาย การจัดงานวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้ความสำคัญของเด็กและเยาวชนผู้ปกครอง และประชาชนได้ทำกิจกรรมร่วมกันมีความสนุกสนาน ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กตามวัยที่เหมาะสม ด้านการจัดงานส่งเสริมประเพณีศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น การจัดงานประเพณีมหาสงกรานต์ งานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี ที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก และงานประเพณีออกพรรษาลอยกระทงไหลเรือไฟ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น และการแข่งขันเรือยาวในประเพณีออกพรรษา ศึกชิงเจ้าแห่งลำน้ำมูล กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่ดูแลให้บริการด้านสาธารณสุข ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลนครอุบลราชธานี 7 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ในเขตเทศบาล ได้จัดตั้งศูนย์ชีวาภิบาลเพื่อดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยระยะประคับประคอง ดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้น และบริการด้านงานทันตกรรม งานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ CDCU รณรงค์ป้องกันโรคติดต่อ ยกระดับมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด ให้ครอบคลุมทุกด้าน งานสัตวแพทย์ ป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า และร่วมกับปศุสัตว์ ควบคุมประชากรสัตว์จรจัด ทำหมันสุนัขและแมว ตลาดสดสะอาด น่าซื้อ ภายในเขตเทศบาลประกอบด้วยตลาดสดเทศบาล 3 แห่ง ตลาดโต้รุ่ง 2 แห่ง และตลาดสดเอกชน 2 แห่ง โดยมีการดูแลความสะอาดเรียบร้อย และเป็นตามหลักสุขาภิบาลอาหาร ด้านการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมไปถึงการรักษาสภาวะสิ่งแวดล้อมของบ้านเมือง ให้มีความสะอาดสวยงามน่าอยู่น่าอาศัย กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ มีหน้าที่รวบรวมวิเคราะห์ บริการข้อมูลสถิติ ที่จำเป็นในการวางแผนประเมินผล ตามแผนกทุกระดับการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาล การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี การติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาล งานเผยแพร่ข่าวสาร และข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน งานสารสนเทศ บริการระบบอินเทอร์เน็ต ดูแลซ่อมบำรุงระบบคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่าย ที่ใช้ในการปฏิบัติงานของเทศบาลนครอุบลราชธานี กองสวัสดิการสังคม มีหน้าที่รับผิดชอบ ดูแลเกี่ยวกับการสังคมสงเคราะห์ประชาชน เด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส การจัดตั้งชุมชน การฝึกอบรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น อบรมส่งเสริมอาชีพในชุมชน สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังยาเสพติดในชุมชน กองการเจ้าหน้าที่ มีหน้าที่รับผิดชอบ ดูแลงานด้านบริหารบุคคล งานปรับปรุงประสิทธิภาพ และพัฒนาบุคลากรในสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานี หน่วยตรวจสอบภายใน มีหน้าที่รับผิดชอบตรวจสอบ การปฏิบัติงานทุกหน่วยงานภายในสังกัด ด้านการเงินบัญชี และการตรวจสอบการดำเนินงาน รวมทั้งสอบทานและประเมินผลการควบคุมภายใน สถานธนานุบาล2แห่ง บริการช่วยเหลือประชาชนในอัตราดอกเบี้ยต่ำ สถานธนานุบาล1 ตรงข้ามไปรษณีย์อุบลราชธานี สถานธนานุบาล2 ถนนชยางกูล การดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบายที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน เช่น โครงการพัฒนานครอุบลเมืองสะอาด รณรงค์สร้างเครือข่ายในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม โดยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานี ร่วมกับ อสม แกนนำชุมชน องค์กรภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ ระดมทำความสะอาด กำจัดวัชพืชตัดแต่งต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะ สำรวจ ซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำ ผิวจราจร ลอกท่อทำความสะอาดท่อระบายน้ำ และฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายในชุมชน ถนน ซอย สวนสาธารณะ และพื้นที่สาธารณะต่างๆ ครอบคลุม 106 ชุมชน ซึ่งเริ่มโครงการมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2565 จนถึงปัจจุบันกว่า 250 ครั้ง และมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ถนนคนเดินริมมูล กระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้ประชาชนที่มาค้าขายกว่า 600 ร้านค้า เปิดพื้นที่ให้เยาวชน ประชาชนได้แสดงความสามารถด้านดนตรี เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอุบลราชธานี ที่ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยว และประชาชนมาเดินจับจ่ายซื้อสินค้าในช่วงเย็น วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ บริเวณถนนเลียบแม่น้ำมูล เทศบาลนครอุบลราชธานี ภายใต้การนำของนางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการพัฒนาขับเคลื่อน สร้างความก้าวหน้าให้กับท้องถิ่นในทุกๆ ด้านอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นที่ตั้ง ริเริ่มสร้างสรรค์ ยึดมั่นธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน